สวัสดีทุกคนเราจะมาสอนทำพื้นหลังแบบนี้ สอนทำพื้นหลังแบบนี้นะครับ เราอาจจะขอพูดดังไปหน่อยนะครับ นี่แป๊บหนึ่งนะครับ นี่สอนทำพื้นหลังแบบนี้เลยนะครับ ดูนะที่ผมทำนี่ตรงนี้เลย มาใครที่ทำไม่เป็นเดี๋ยวสอนนะครับ ให้เลือกรูปภาพด้านหลังมาได้เลยนะครับ รูปภาพด้านหลังก็จะอยู่ตรง อ้าวเฮ้ย อ้าว แป๊บนึงนะครับ เกิดการผิดก็นี่ครับ ให้กดตรงนี้นะครับ นี่มันจะให้เลือกรูปภาพนะครับ กดปุ๊บให้เลือกรูปภาพอะไรมาก็ได้ นี่กดปุ๊บปุ๊บ เราอยากได้รูปภาพอะไรเราก็ถ่ายได้เลยนะครับ ถ่ายเสร็จแล้วปุ๊บกดออกมานะครับ แล้วก็ ไปตรงแอปนี้เลยครับ เสร็จปุ๊บ โอเค คลิปนี้อาจจะยาวหรือจะล่วงจะสั้นหรือจะเมี่ยว โอเคนะครับ เราถ่ายนานไหมโอ้ถ่ายนานเว้ย โอเค ตอนนี้เราก็มาแล้วนะครับ ให้กดไอ้ตรงคำว่าโปรเจกต์ใหม่ นะครับสำหรับคนที่เพิ่งโหลดแอปนี้มาแล้วไม่รู้ว่ามันทำยังไง อ่ะให้กดตรงนี้นะครับ นี่กดตรงรูปภาพไปแล้ว โอเคครับ โอเค โอเคนะคะ โอเค แล้วต่อไปให้ทุกคนเลื่อนลงมาเลื่อนเอ้ยไม่ใช่เลื่อนลงมาดิให้เลื่อนไปเลื่อนไป ทุกคนเห็นคำว่า อัตราส่วนภาพอะไรเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยที่ผมชี้อยู่เนี่ย นั่นแหละครับ ให้ทุกคนกดเข้าไปเลย แล้วทุกคนอย่าไปเลือกตรงอื่น ทุกคนห้ามเลือกตรงนี้ ทุกคนต้องเลือกตรงนี้ โอเคมันเป็นรูปแบบนี้ โอเค แล้วทุกคนก็สามารถปรับก็แค่ใช้นิ้วขยับปุ๊บกดตรง เอาแป๊บหนึ่ง กดตรงลูกศรชี้ตรงนี้ กดตรงลูกศรตรงนี้นะครับ พอเสร็จแล้วปุ๊บก็เลื่อนมาอีก ทุกคนเจอคำว่าพื้นหลังไหมครับ ถ้าทุกคนเจอคำว่าพื้นหลัง ให้กดเข้าไปเลย เอาแป๊บหนึ่ง ให้กดเข้าไปเลยครับ แล้วก็ทุกคนนี่มีสี ถ้าทุกคนอยากได้สี กดเข้าไปตรงสี แล้วเลือกสีที่ต้องการ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ แต่ถ้าทุกคนอยากได้รูปภาพให้ทุกคนกดเข้ามาตรงนี้ แต่ถ้าทุกคนอยากได้ภาพของตัวเองเอากดตรงนี้ครับนี่ตรงนี้ ถ้าทุกคนอยากได้ภาพเลื่อนมา ต้องการภาพที่ชอบ นี่แบบนี้ครับ นี่แบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ครับ แบบนี้กดเลย อ่ะแต่ถ้าทุกคนอยากได้แบบภาพเบลอก็กดตรงนี้ครับ นี่เห็นไอ้ตรงคำว่าเบลอไหมครับ พอกดปุ๊บนี่ เลือกเบลอแบบไหนก็ได้ เบลอเบลอนิดหนึ่งแต่เบลอมาก เบลอนิดหนึ่งครับ เบลอแบบมาก อันนี้เบลอแบบมากมาก นี่แหละครับ ผมสอนประมาณนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่นะ อันนี้สอนสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ นะครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ.